เอ้ปลานะปลาเปียนอย่างบุนี้นี่ปลาอย่างบุเนี่ยปลาลิ้นไฟปลาปากนวดนี่ก็ปลาอีกไาดีเนาะมือวนี้พักเรื่องรถไฟเนาะมาพา,พาทุกคนมาเบิง่งดูแคมของเวียงจันเนาะตอนนี้เมนทายปีของ ปีสองพันสี่ 2, สิบสองเพียงซอยละเนาะหาเรื่องบรรยากาศเข้มข้นปัจจุบันนี่จะมีการซ่อนไข่ต่างๆของประชาชนเนาะเดี๋ยวพาอย่งยางเป็นว่าเพิ่นซ่อนไข่ได้หน่อยหลายสมัยนี่จะเป็นเสาประมงเนาะอันนี้ก็แม่เนาเข้มทหารแล้วก็เข้ม,เขมของเสาประมงอันนี้จะเอ่อจะหาปลาดโดยการไล่มองเนาะเพราะว่าเขตน,นี้เป็นเขต น้ำค่อนข้างจะนิ่งแน่ยไหลบางแหงเนาะเดี๋ยวพายเบิ่งประสนเนาะเอาไข่เป็นยังดใดแยกเบิ่งน้ำกันมันจะดูดน้ำเนาะสำหรับคอกมาจะดูดน้ำเบิ่งไข่น้ำกันเนาะ ไอ้มันใครเขียวดีนะใครรุนรุ่นเลยนี่มันเหแถวประมงแหละ ตาประมงเนาะไข่พื้นน้ำไข่อยู่แคมจะมีขี้ฟุ่นได้ไห,นหน่อยนึงน้ำของกบป่อเยเหยายเนหลเนาะ,นะนจะจ้องจอริงสิที่เป็นการสอนไข่ทำกุ้งผายก้หยิงเด็กน้อยต่าง บรรยากาศเดี๋ยวถามเพื่อน,นว่าเป็นข่ยจ้าไดนโล่าะไรขข่เนาะ ไปดีเขาถามเนี่ยใครเอาไปขายปะนะโอ้กกอโอด,ดนได้ลงมาสับตะกี้เพิ่นอัดใลงทหารลงมา,า,มา้ยเนคันเพิ่นขายเป็นขายโลเขาเดอจอโซนี้นบฮเลยวะออย,ย,ย, <c oughs> ยต้องเอาไป้างอีกเด้เนาะ ห <Yeah. S 1> อเข้อห้กินเตลปีบางคนเขาเอาเหงือมาใส่แล้วไปขายลัางห้าอยูกันนะ, <Okay. S 1> นะคนจะไปเอามาแล้วก็ล่างไปล่างมาอยู่างนี้นะจนกลัวจะหัดกระทางซะ ขอคบคุณทุกคนที่เข้ามาติตามมาด, like, ดตามชมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะแล้วก็คอมเมนต์นเพื่อจให้เขาไปทางในได้หรือว่าเหตุอย่างในกิจกรรมภายในเรียงจันในประเทศเราเนาะ อะไรกอไปไล้ก็เจ็ไป,ปให้เบิ่งเนาะเข้าใจทุกคนท,ท,ที่ติดตามฮับโมเนาะหอยทุกคนโซดีพีใหม่เนาะขอบใจหลายๆที่นี่เวียงจันท์เนาะไทยปีสมมาเสดเข้าใจ